สวัสดีค่ะ พามาชมวิวข้างล่างเมืองอุเอดะโจนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ วันนี้จะไม่ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเด็กๆรออยู่ในรถนะคะ ให้ชมวิวข้างล่างก่อนเนาะ ลมหนาววันนี้ หนาวขนาดใส่เสื้อกันหนาวมา ใส่เสื้อยาวมา อุ้ย ดูต้นซากุระต้นนี้มีเม็ดด้วยนะ มันจะออกไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเก็บไปเพาะดูนะคะ เดี๋ยวจะลองไปเพาะดู นึกว่าเหมือนลูกตะขบเลย <laughs> เยอะเลยอ่ะ ดูสี สีแดงช้ำ สีหลายสีนะ เนี่ย อันนี้คือต้นซากุระนะคะ ซากุระญี่ปุ่น ซากุระแท้นะคะ โอ้ ต้นนี้มีเม็ดด้วย เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไปเพาะดูนะคะ เนี่ย นี่นะคะ แต่ข้างล่างต้นมันไม่เคย ไม่เห็นมีต้นน้อยออกเลย มันจะออกหรือเปล่าเนี่ย ไปเพาะอ่ะ อืม นี่นะคะ นี่ เม็ดเมล็ดของซากุระนะคะ ผลของซากุระนะ ไม่ใช่ตะขบนะคะ เหมือนตะขบเลยเนาะ อืม น่ารัก น่ารัก น่ากิน ไม่รู้กินได้หรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ อืม สีสันสวยงาม เม็ดเล็กๆนะคะ อืม ซากุระนะ ซากุระ อืม แต่นกไม่กินน่ะ นกไม่เห็นมากินเลย แสดงว่าไม่อร่อยหรือ เป็นพิษล่ะ อืม นกเขาจะรู้ใช่ไหม สงสัยนกกินแล้วท้องเสียแน่เลย เออเนาะ ทำไมนกไม่กินล่ะ เนี่ยนกแถวนี้เยอะแยะเลย แต่นกไม่กินนะคะ ซากุระหรือเขามีพิษอ่ะ นี่นะคะ ผลของดอกต้นซากุระนะคะ อืม เป็นแบบนี้นะ เยอะเลยอะออกเยอะๆแล้วมันร่วงลงไปตรงดินแบบเนี้ย เขาไม่ออกนะ เดี๋ยวจะลองเก็บไปเพาะดูนะคะ ถ้าออกก็จะได้ส่งไปเมืองไทยนะ ใครอยากได้สั่งมานะ จะมาเก็บให้ เดี๋ยวจะลองไปเพาะให้ดูก่อนนะคะ นี่ อ่ะ นี่นะคะเมล็ดซากุระ เดี๋ยวจะเก็บไปเพาะให้ดูนะคะ นี่ นี่เมล็ดเขา เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาไปเพาะในกระถางให้ดูนะคะ ทำการวิจัยให้ดูนะ เก็บเก็บเมล็ด เมล็ดซากุระนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไปเพาะให้นะ เดี๋ยวถ้ามันออกอะ สั่งมานะเดี๋ยวจะเก็บส่งไปให้ค่ะ <laughs> เอียหนาว ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน ลมสายลมเจ้านั้น ช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ ได้เจออีกครั้ง